อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจซื้อ ถ้าคุณยังดูคลิปนี้ไม่จบ ทะยานต่อให้โลกตาม ไปครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับ New ISUZU V-Cross ตามมาเลยครับ สวัสดีจ้า น้องพึ่ง
สวัสดีค่ะพี่โอ
เดี๋ยววันนี้พี่จะมีเรื่องรบกวนน้องพึ่งนิดนึง พี่อยากรู้ว่าเจ้า New ISUZU V-Cross ปี 2023 เนี่ยมันเด็ดมันโดนตรงไหน
ได้เลยค่ะพี่โอ
มันมีอะไรที่ว้าวบ้างนะรบกวนน้องพึ่งนิดนึงนะ
ได้เลยค่ะพี่โอ แล้วก็วันนี้มีรถโชว์
แล้วนี่ โอ้โหคันนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห พี่นี่เป็นคนพิเศษมากเลยนะเนี่ยโอเคงั้นเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่าเนาะ
แน่นอน ได้เลยค่ะ
น้องพึ่งไหนหนูลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยสิครับว่าไอ้เจ้า New ISUZU V-Cross คันเนี้ย 2023 เนี่ยมันมีทีเด็ดอะไรที่เจ๋งและจ้าบและโดนบ้าง
จ๊าบ
จ้าบเลยน้อง
โบราณมากเลย
<laughs>
มาเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ
โอเค
ว่ามีอะไรที่ว่าเขาว้าวบ้างเนาะ
ครับ
นอกเหนือจากรูปลักษณ์ของเขาเนี่ยที่สวยงามแล้วนะคะ แล้วก็ออปชันต่างๆ ราคาที่ไม่ได้สูงมากแต่ออปชันของเขาเนี่ยที่ได้มาว้าวมากเลยเหรอรู้
นี่แค่ฟังแค่นี้ว้าวนะ
จริงเหรอรู้แล้วเหรอมันมีอะไรมาบ้างยังอ่ะ
จริง ยัง พอซ้อม
จ้ะเดี๋ยวเพิ่งพาไล่ไปดูตั้งแต่ภายนอกกันเลยดีกว่านะคะ ก็กระจังหน้าของเขานะคะ ก็จะตกแต่งมานะคะ เป็นสีเทาดำนะคะ สลับกับสีน้ำตาลนะคะ ก็เป็น black chrome สี black chrome ก็ทำให้รู้สึกได้อารมณ์แบบว่า
อ๋อ คือมันเปลี่ยนเฉดสีเป็นนิดนึงอมน้ำตาล
ใช่ค่ะ จะอมน้ำตาลเนี่ยก็มีอารมณ์แบบว่า แลดุดันนะสปอร์ตมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะคะ
ครับ
แล้วก็ได้ชุดแต่งรอบคันมาด้วยค่ะ
มีอะไรบ้างน้องพึ่งเล่าให้พี่ฟัง
พร้อมกับล้อแม็กอลอยขนาด 18 นิ้วลายเขากวางค่ะ ลายนี้ยังเป็นยอดนิยมจากเดิมเนี่ยตั้งแต่ รุ่น MY 2022 ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็น
ครับผม
MY 23 ก็เรายังใช้ล้อแม็กเดิมอยู่เพราะว่าเป็นที่ตอบโจทย์ของลูกค้าด้วยค่ะ
โอเค โอเคสุดยอดมากน้องพึ่ง
อันนี้ก็คือจะเป็นภายนอก
ใช่
งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปกันภายในกันบ้างนะคะ
อ่ะ
ภายในนะคะ ตัว MY 2022 เนี่ยค่ะ เราจะเป็นระบบ Cruise Control
ระบบอะไรน้องพึ่ง
Cruise Control ค่ะ ก็คือระบบล็อกความเร็วอัตโนมัติ
อ๋อ
แต่ MY 23 เขาเพิ่มระบบ ADAS เข้ามา
มันมีความไปแล้วนี่กันหนู
มันมีขั้นกว่านี้ค่ะ
โอ้โหแจ๋วจริงๆลูก
เขาเพิ่มเติมระบบ ADAS เข้ามาค่ะพี่โอ
ไอเดียคืออะไร
ADAS ค่ะที่ว่าเราจะใส่ในรถ Mu X นะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เราจับมาใส่ในกระบะด้วยใน M Grade
เมื่อก่อนก็บอกมันมีอยู่ใน MU-X นี่หนู
ใช่
บ้าอีซูเอามาใส่นี่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแม่งกล้าลงทุนว่ะ
ใช่งั้นเดี๋ยวเราไปที่ภายในรถกันได้เลยค่ะ
ได้
ระบบที่เพิ่มเติมเข้ามานะคะพี่โอ ก็คือจะเป็นระบบ ACC นะคะพร้อมกับตัว Stop and Go ค่ะ ก็คือจะเป็นระบบตัวจับและปรับลดความเร็วของรถให้เรากับรถคันข้างหน้า
มันยังไง
เพื่อที่จะรักษาระยะห่าง เอาง่ายๆพี่โอสามารถตั้งค่าได้เลยนะคะ ว่ารถคันของเราเนี่ยจะห่างจากคันข้างหน้าได้ 30 เมตร 45 เมตร
โอ้มันตั้งได้ขนาดนั้นเลยลูก
หรือว่า 60เมตรใช่ค่ะ
โหแจ๋วมากหนู
ก็สำหรับลูกค้าที่แบบว่าท่องเที่ยวเดินทางไกลนะคะ ก็ช่วย
โห อย่างนี้
ผ่อนคลาย
การเกิดอุบัติเหตุ
นะ
ในการขับรถตามหลังการเบรกกระชั้นชิด คือลืมไปเลยจะใช้อีซูใช่ไหมหนู
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โหยอดจริงๆ
เพิ่มเติมมาก็จะเป็น LDW นะคะ ระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน ค่ะ ระบบนี้เราต้องใช้บ่อยนะ ไม่อย่างนั้นน่ะ เดี๋ยวก็ออกนอกลู่นอกทาง
มันไม่เหมาะสำหรับพี่สิหนู
มันเหมาะทำไมคะ
อุ้ยไม่เหมาะสำหรับพี่หรอกพี่ไม่เคยออกนอกลู่นอกทางบ้า
ทำไมล่ะ รักเมียว่างั้น
เออ
ระบบ TA AEB นะคะ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินขณะกำลังเลี้ยว
เอ๊ะ ทำไมอ่ะทำไมต้องเบรกตอนเลี้ยวลูก
ก็เวลาที่เราจะเลี้ยวขวา ด้วยยังไงอะสายตาของเราเราจะมองฝั่งซ้ายอยู่แล้ว เวลาที่เราจะเลี้ยวขวาใช่ไหมคะ ถ้าเกิดมีรถมาเนี่ย แล้วเราไม่ได้เบรกเขาก็จะช่วยเบรกอัตโนมัติเลย
อ๋อคือถ้าเกิดมีเรากำลังจะเลี้ยวอยู่มีรถตัดหน้าเรา
ใช่ค่ะ
มันเบรกเลย
ใช่ค่ะ
สุดยอด
ไฟตารุ่นนี้นอกจาก
ไฟตาเป็นไงจ๊ะ สองชั้น
<laughs> ไปทำศัลยกรรมที่เกาหลีมาว่างั้นเถอะ
อ้าว
ไม่ใช่ ทีนี้ไฟตาจะบอกว่าไฟตารุ่นนี้ค่ะ เขาก็นอกเหนือจากความสวยงาม หรือตัวหลอดอะไรก็แล้ว แต่ที่ให้ความสว่างทั้งไกลและกว้างเนี่ย
พี่ว่า
เขาเปิดปิดอัตโนมัติได้ด้วย
เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่ว่ามันก็เด็ดอยู่แล้วในรุ่นที่แล้วอะที่มันปรับขึ้นลงได้จากภายในรถอะ
ก็เขาอัตโนมัติ
เหรอ
รุ่นนี้เขาใส่มาก็คือเป็น
จะบอกว่ารุ่นนี้เป็น
ไฟสูงต่ำอัตโนมัติเลยค่ะใช่ค่ะ
อ้าวเหรอไปขนาดแล้วเหรอรถปิกอัพเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ
นอกจากที่น้องพึ่งพูดมาแล้วเนี่ยหมดหรือยังหนู
ยังไม่หมดค่ะพี่โอ
ยังมีอีกเหรอ
ก็นอกเหนือจากที่เพิ่งพูดไปนะคะ ก็ยังมีระบบนะคะ FCW นะคะเขาจะทำงานร่วมกับระบบ AEB นะคะ ก็คือระบบแจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้า และระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัตินะคะถ้าเกิดว่าพี่โอขับรถไปแล้วรถคันข้างหน้าเกิดเบรกฉุกเฉินนะคะ
เบรกโดยที่เราแบบ
ก็คือ ไม่ทันได้ตั้งตัวใช่ค่ะ
ไม่ทันตั้งตัว อาจจะเหลือบไปมองนู่นมองนี่
ใช่
แล้วยังไงระบบนี้ทำไงครับ
ก็คือเขาจะมีการแจ้งเตือนนะคะ เป็นสัญลักษณ์ค่ะรูปตกใจสีแดงๆที่หน้าจอ MID
เออ
นะคะ แล้วก็จากนั้นก็ทำงานควบคู่กับช่วยเบรกอัตโนมัติด้วยค่ะ ก็จะมีไฟสีแดงๆนะคะ ขึ้นอยู่ตรงกระจกบังลมหน้า
ถ้าอย่างนั้นต้องมีเสียงเตือนเราด้วยสิ
ใช่ค่ะ ก็จะเสียงเตือนนั้นติ๊ดๆๆแล้วก็สุดท้ายนะคะ
โอเคเยี่ยมมากเลยหนู
ก็คือจะเป็นระบบ RCTA
ครับ
ค่ะ ก็จะช่วยเตือนเวลาที่พี่โอเนี่ยถอยหลัง แล้วอาจจะมีรถมาแบบมาอย่างรวดเร็วเลย เขาก็จะมีเสียงเตือนด้วย พร้อมกับภาพเนี่ยค่ะเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังอะภาพอะมันก็จะไปตัด
ครับ
ขึ้นไปที่หน้าจอ DVD คุ้มค่า
เลย สุดยอด
มากๆเลยนะ
ใช่ราคาละน้องพึ่ง
จะบอกว่าราคาเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะพี่โอ ถ้าเทียบกับ
40,000
แพงไป
เหรอเท่าไหร่
25,000 บาทเท่านั้นเอง
รอ 25,000 บาทที่หนูพูดมายืดยาวทั้งหมดเนี่ย 25,000
ใช่ค่ะ เพิ่มขึ้นแค่ 25,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ
โอ้โห
เมื่อแลกกับระบบ ADAS ที่ได้เข้ามาและเป็นกระบะรุ่นแรกนะคะ เป็นเจ้าแรกเลยที่มีระบบ ADAS อันนี้ก็คือ ISUZU
คือ
V-Cross ของเราเนี่ยค่ะ
ในบรรดาปิกอัพในเมืองไทยยังไม่มีใครเอา ADAS มาใส่
ใช่ค่ะ
มันสุดคุ้มจริงๆครับ แล้วเบ็ดเสร็จแล้วราคามันเท่าไหร่น้องพึ่ง
ค่ะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 1,217,000 บาทค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับรถระดับหรูขนาดนี้กับราคา 1,217,000 บาท
200,000 ใช่
กับเจ้า New ISUZU V-Cross ปี 2023 ปีนี้
ค่ะ
เนาะเพิ่มความคุ้มค่าในราคา 25,000 บาท
กับระบบ ADAS ที่มีในรถกระบะหนึ่งเดียวในเมืองไทยค่ะ New Isuzu D-Max Magic Eye
New Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม
ทะยานต่อให้โลกตาม ทะยานต่อไม่รอแล้วนะจ๊ะ